นี่เป็นภาพบรรยากาศของเอ่อ บนพระตำหนัก ดอยตุงนะครับซึ่งสมเด็จย่าของเราท่านได้ทรง มายึดเป็นแหล่งพักผ่อนสำราญพระอิริยาบถในสมัยที่ท่านยังดำรงพระชนชีพอยู่นั้น แรงบันดาลใจที่ท่านได้ทำให้กับ เชียงรายในส่วนนี้ก็ทำให้บริเวณนี้เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวคึกคักนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมากมายหลากหลากหลายเหลือเกินมีรถนับเป็นร้อยๆคันนะครับที่ขึ้นมาบนตำหนัก แห่งนี้นะครับนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องจำหน่ายบัตรนะครับจำหน่ายบัตร สำหรับคนที่ต้องการที่ขึ้นไปชมพระตำหนักโดยตรงนะครับนะฮะ แล้วก็มีบริเวณอื่นๆที่ไม่ได้ใช้เงินนะส่วนนี้ก็จะเป็นลงการลงไปชมในสวนแม่ฟ้าหลวงข้างล่างนะครับ ชมสวน นะครับอันนี้ก็คือบริเวณปากทางที่จะลงไปนะครับ
ซื้อบัตร
ครับ
ไม่มีให้ยืมอ่ะ แล้วเขายืมได้ไหม ไม่มีค่ะ
จะลงไปชมได้ต้องทำไงครับ
ต้องซื้อบัตรค่ะบัตรใบละเก้าสิบนะคะ
ต้องซื้อบัตรละครับ บัตรใบละเก้าสิบบาท
ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็เสียครึ่งราคา
ครับผมและบัตรใบละเก้าสิบนี้ชมได้กี่แห่งฮะ
ที่เดียว
ที่เดียวที่นี่แล้วส่วนที่พระตำหนักนั่นอีกที่หนึ่ง
ก็ต้องซื้ออีกเก้าสิบบาท
อ๋อครับผมครับ ครับนี่คือปากทางที่จะลงไปชมสวน แม่ฟ้าหลวงของเรานะครับนะฮะ อันนี้เป็น นะฮะ อันนี้เป็นพระราชบัญญัติของสมเด็จย่านะทรงมีรับสั่งว่าสวนแม่ฟ้าหลวงเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้มาเที่ยว ได้ดูความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ ถ้าคนที่มาเหยียบย่ำหรือ ทำลายต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าแม้แต่คนละเล็กคนละน้อยนะครับ คนมาข้างหลังก็จะไม่ได้มีโอกาสได้ดูความสวยงามนี้นะครับอันนี้ทรง ได้กล่าวไว้ด้วยความห่วงใยและก็สร้างความสำนึกให้แก่นักท่องเที่ยวที่มานะครับว่า ควรจะทำอย่างไรนะครับแล้วมีบทบาทต่อ ความสวยงามนี้อย่างไร นี่คือขบวนนักเรียนนะครับ